ตอน ร่ม
ฉันเรียนเลิกแล้ว แต่หลังเลิกเรียน เด็กๆโรงเรียนอนุบาลต้นสนทำอะไรกันนะ ไปดูกันดีกว่า
นี่ครับคุณครู รับหน่อยครับ
อ๋อขอบใจนะแบมเบิล
ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย ฮึบ
แบมเบิลครูคิดว่าพอแล้ว
ครับ เฮ้ยหลังคาดูดีจังเลยแต่ครูครับคิดว่าถ้าฝนตกมันจะรั่วไหมครับ
ไม่มีทางแน่ เออเออ
เฮ้ย อ๋อ
ดูเหมือนเดี๋ยวเราจะได้รู้แล้ว เอาละ แบมเบิล งานของเราเสร็จแล้ว รีบกลับบ้านก่อนที่ฝนจะตกเถอะนะ ขอบใจมากเจ้าตัวน้อย
ครับ
แบมเบิล
ฮะ
แบมเบิลนายรีบหน่อยดีกว่า ถ้านายไม่อยากเปียกแล้วเจอกันนะ
ฮะ บายบาย ฮะ ฝนเทลงมาจริงๆด้วย ดีจังเลยที่เรามีร่มมาด้วย ฮะฮะเราไม่ได้เอาร่มมาแล้วทีนี้จะทำยังไงอ่ะ
ลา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 ร้องเพลงท่ามกลางสายฝนอ้าวอ๋อแบมเบิล แบมเบิลนายมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
ฉัน วันนี้ฉันลืมหยิบร่มมา
อ๋อเออเออเออ ขอเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันมา
อ๋อ
มาแล้ว
ฮะ
<laughs> เอาไปฉันมีร่มอีกคันหนึ่งในห้องเรียนเผื่อฉันลืมอ่ะนายยืมใช้ก่อนก็ได้นะแบมเบิลอ่ะ <laughs>
ทีนี้ฉันจะไม่เปียกแล้วนายเจ๋งที่สุดเลยวิก
เออ อืม ไม่เป็นไรเจอกันพรุ่งนี้นะบ๊ายบาย
เออบายบาย ฝนจะไม่โดนตัวฉัน <laughs> ฉันชอบเสียงสายฝนจังเลย <laughs> ว้าวสนุกจังเลย อ๋อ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  ไปแล้วเออเออลมแรงจังเลยอ่ะ ลมลมลมของฉันกลับมาก่อน ร่มได้โปรดหยุดเถอะกลับมานี่ เออ กลับมาก่อนกลับมาก่อน เออในที่สุดมันก็หยุดสักทีเออ ร่มของฉัน เธอต้องอยู่กับฉันสิ ลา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 อ่ะ อ๋อมันเป็นรู ฉันต้องซ่อมมัน กาวกาวอยู่ไหนอ๋อฉันเอาไปวางไว้ไหนนะเจอแล้ว ต้องการกระดาษ อ่ะ ทีนี้ก็รอให้มันแห้ง เย้ ฉันซ่อมร่มได้แล้วฉลาดจริงๆเลย <laughs> วิกไม่ทันสังเกตแน่ๆว่าร่มพัง <laughs> อ๋อฮะ กระดาษขาดใช้ไม่ได้อะ มันต้องมีทางอื่นสิโอ้ยคิดสิแบมเบิลคิสสิ มันไม่มีประโยชน์เลยไม่มีทางซ่อมได้แน่ วิจะต้องมายกโทษให้เราแน่เลย
แบมเบิลพอทีเราไม่ต้องเป็นเพื่อนกันอีกแล้ว
ฉันขอโทษนะ วิกจะไม่ยอมเป็นเพื่อนฉันอีกแล้วและไม่มีใครจะเป็นด้วยฉันควรจะบอกเขาดีไหม ไม่บอกต้องบอกไม่บอก ต้องบอกไม่บอก ต้องบอกเฮ้ย ลองใหม่อีกครั้งก็แล้วกัน ไม่บอก ต้องบอก ไม่บอก ต้องบอก เฮ้ยเอาตามนี้ล่ะ
อรุณสวัสดิ์แบมเบิล
คุณครูโอบิลลี่สวัสดีครับ
แบมเบิลนี่มันจะสายแล้วนะ
อ๋อเออเออเออผมกำลังจะไปเดี๋ยวนี้แล้วครับ
เอาล่ะ bye bye
จะบอกเขายังไงดีอ่ะ
รุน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 
อ๋ออ๋อ
<laughs> แบมเบิลดูนี่สิอยากเล่นรถกับฉันไหมล่ะ
เออ เออเออคือว่า วิกคือว่า
ฮะ แบมเบิลเป็นอะไรไป
เออเออฉันเออเออเออ
ฮะ
เออ
หืม
เออเออ ฉันขอโทษ ฉันทำร่มของนายพัง
ฮะ ไหนดูสิ ฮะ
อืม
อืม
อ๋อ
เอ ฮะ
เออฉันขอโทษนะ
ฮะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่รูเล็กๆเอง ฉันแน่ใจว่าเราต้องหาทางซ่อมได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่
เออนายพูดจริงเหรอ
เออ
ฉันนึกว่านายจะโกรธฉันซะอีกอะ
<laughs> แบมเบิลนายลืมสินะวันหนึ่งฉันอยากเป็นนักประดิษฐ์ร่มพังๆนะไม่มีปัญหากับฉันหรอก <laughs>
<laughs> นายจะไม่ต้องซ่อมคนเดียว ฉันจะอยู่ช่วยนายด้วย
เออ <laughs>
<laughs>
เป็นไงบ้างทุกคนลุนวัด
อรุณสวัสดิ์
ไงติ๊กกี้
ฮะอรุณสวัสดิ์บาบู
อะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฮะ เออ
ฮะ
ฉันทำร่มของวิกพังเนาะ
อืม
และเรากำลังพยายามซ่อมมันอยู่
ฮะ อ่าง่ายมากเลยแค่ใบไม้ใหญ่ๆมาแปะก็ใช้ได้แล้ว
ฮะ
เจ้าชายติ๊กกี้ฉลาดจั
ฮะ
<laughs> อืม
งเลยฮะทำแบบนั้นไม่ได้ใบไม้หักง่ายมากจะทำให้ดูแล้วกันนะอืมเออ อ๋อนี่ไง <laughs> นี่ติ๊กกี้แค่จิ้มใบไม้เบาๆอ่ะ
ฮะ
ฮะฮะ อ๋อ
อ่าเห็นไหมใบไม้ไม่แข็งแรงพอ
อืม อืม ฉันแน่ใจว่านายจะหาทางซ่อมมันได้อะมื้อเช้าสายแล้วอะ
หืม
อ๋อ
อืม เอ๊ะ
อืม
อืม ฮะ อืม
อ๋อ ฉันคิดไม่ออกว่าจะเอาอะไรมาซ่อมมันดีอะ
ฉันก็เหมือนกันเราพลาดอะไรบางอย่างไป
อ๋อ อุ๊ยฮะ
ฮะ แบมเบิล
อ๋อ
นายกำลังมองอะไรอยู่ ฮะ
อ๋อ
แบมเบิล ฮะ
ฮะนั่นไงนั่นไง
ฮะ
ตอนฉันกำลังช่วยโค้ชแม็กเขาบอกว่าหลังคานี้ไม่รั่วแน่นอน เราใช้เปลือกไม้ได้นะ
โอ้ใช่แล้วความคิดดีมาก
<laughs> เอาไม่ได้ไม่ได้ที่นี่เล็กเกินอ่ะ
อืม งั้นลองชิ้นนี้
อืมเอาละมาลองกัน
เดี๋ยวฉันไปเอาร่มนะ
<laughs> ฮู ฮู
ฮะ เป็นไงฮะ
<laughs> มันได้ผลเราทำได้
เย้ เราทำได้แล้วร่มใช้งานได้ดีเหมือนเดิมเลยเออในที่สุดเออแค่ของชิ้นใช้เปลือกไม้มันดูน่าเกลียดอะ
<laughs> อ๋อแต่ทำยังไงได้ล่ะเออรู้แล้ว
ฮะ
เราใช้เศษไม้ทำเป็นรูปต่างๆที่เราชอบสิดีไหม
ฮะ เยี่ยมมากเลย Good idea เราทำเป็นรูปดาวแล้วก็ดวงจันทร์มันจะดูเหมือนท้องฟ้ายามค่ำคืนเลย
<laughs>
นี่เห็นไหม
อ๋อ
อืม <laughs> แบมเบิลขอฉันด้วย
เรามีร่มที่เจ๋งที่สุดไปเลย
ใช่ <laughs> มาเลยมาเลย
อ้าว
ไปเลย
เราจะอยู่ใต้ดวงดาว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยฮะ
นายเห็นนั่นไหมไม่ใช่แค่ฝนแต่มันยังต้านลมได้ด้วยนะ
มันสุดยอดไปเลย
สุดยอดเลย
ฮะ แดดออกแล้ว
แล้ว
บายบาย
บายบายเจ้านกน้อยเราไปเล่นโมเดลรถกันไหม
ได้เป็นความคิดที่ดี
เออไปกันเลย หวัดดีเพื่อนๆถ้าเธอทำของของคนอื่นพังก็ต้องกล้าที่จะขอโทษด้วยวิธีนั้นเธอสองคนจะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาด้วยกัน <laughs> เธอทำได้แน่บ๊ายบาย